เคยเจอตัวจริงของคุณหมอบ้างยกมือหน่อยครับ โอ้ก็มากพอสมควรนะอยากพบคุณหมอไหมครับทุกท่านลองปรบมือสิคุณหมอชอบเสียงปรบมือ เอ่อพอปรบมือปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่คุณหมอก็ขึ้นมาอืมเดี๋ยวตอนนี้เรามาฟังตรงนี้ก่อนกันนะครับเดี๋ยวคุณหมอกำลังเซ็นงานอยู่เดี๋ยวขึ้นมาคุยเรื่องสุขภาพแต่คุณหมอบอกว่าเอาเรื่องของรายได้ให้กับทุกเรากันก่อนถ้าเรามีรายได้แล้วปั๊บเดี๋ยวคุณหมอเอาสุขภาพมาให้เราจะได้มีแรงเอาไว้ใช้เงินถ้าทุกท่านชอบเงินของ Amata ปรบมือต้อนรับเงินของท่านดังๆเลยครับ และเรื่องราวของเงินตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าคำพูดนี้ไม่ผิดแน่นอนสุขภาพดีต้องมีเงินนี่คือเรื่องจริงและจะทำยังไงจึงจะมีเงินเยอะ เริ่มต้นที่หัวใจใจสู้เขาไว้สบายใจได้ครับรถเก่าคนแก่แต่ถ้าเราเป็นคนมีไฟทุกอย่างมันไม่มีปัญหาแล้วครับ ความสุขอยู่ที่ตัวเราเองที่ไม่มีปัญหาและถ้าเกิดเราไม่มีปัญหาความสุขเกิดขึ้นกับเราแน่นอนและทุกคนด้วย และเมื่อเรามีความสุขทุกท่านอย่าลืมนะครับแบ่งปันคนอื่นเขาบ้าง ในการแบ่งปันถ้ามีน้อยๆเราก็พอจะแบ่งได้สิบบาทยี่สิบบาท แต่ถ้ามีอย่างนี้เป็นร้อยกระป๋องเราคงไม่ไหวเหมือนกันเพราะมันเยอะเกินกำลังของเราที่จะช่วย ต่อจากนี้เราจะทำอย่างไรจึงจะช่วยเหลือคนอื่นเขาได้ล่ะท่านสังเกตภาพนี้ให้ดีและนี่คือภาพเริ่มต้นที่เราจะช่วยเหลือคนทั้งโลกได้เลยครับข้าวใครก็กินได้แต่จะกินข้าวอย่างไรจึงจะห่างไกลจากโรคนี้ โรคนี้แหละทำให้เราไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นเขาได้ไอ้โรคซับจางนี่แหละครับถ้าเราไม่อยากเป็นโรคซับจางนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือที่ห้องส่งปรบมือดังๆไล่ส่งโรคซับจางมันไปครับ และเมื่อโรคซับจางหายไปมันจะมีโรคแทรกซ้อนและทุกท่าน ครับนี่คือโรคที่ท่านต้องเป็นครับนั่นคือโรครวยเรื้อรังอย่างรุนแรงถ้าอยากเป็นปรบมือให้แรงกว่าเดิมเลยครับ ต่อจากนี้ถ้าเราจะร่ำจะรวยอย่างเรื้อรังนะครับเราต้องเริ่มกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงการกระทำและเปลี่ยนความคิดของเราบ้างเล็กน้อยไม่ใช่ลาออกจากงานเดิมนะครับงานเดิมอาชีพเดิมเราก็ทำของเราไปแต่มีงานอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาลองหาดูบ้างเพราะเศรษฐกิจตอนนี้มันก็บอกกับเราเราทำอาชีพเดียวไม่ได้ต้องหารายได้เสริมต่อจากนี้ถ้าเราจะมีรายได้เสริมเราก็ต้องดูด้วยว่ามันเหมาะกับเราไหมเหมาะกับคนข้างเคียงไหมเหมาะกับสังคมไหมและช่วยเหลือเราได้มากน้อยแค่ไหนบ้างหรือเปล่ามาดูนะครับคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยในการเปลี่ยนแปลงเขาดึงเงินมาหลายสิบปีดึงให้ตายเงินก็ไม่มาเพราะเพราะไม่กล้าเปลี่ยนตำแหน่งไม่กล้าเปลี่ยนความคิดไงถ้าย้ายตัวเองสักนิดนึงจากฝั่งนี้มายืนอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องดึงแล้วครับเงินมันจะเด้งเข้ากระเป๋าเราเองวิธีการง่ายๆแต่หลายคนก็มองข้ามเหมือนธุรกิจขายตรงแหละหลายคนไม่ค่อยชอบพอพูดขายตรงปั๊บสั่งการทันทีครับมาอีกแล้วพวกแชร์ลูกโซ่พวกงูกินหางพวกมันนี่เกมหลอกลวงกันมาอีกแล้วแต่ Amata ไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกครับ Amata เขามีความชัดเจนอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้ Amata มีข้อดีของขายตรงเยอะแต่สรุปมาห้าข้อครับข้อดีข้อที่หนึ่งลงทุนทำธุรกิจที่ Amata ใช้เงินหน่อยเดียวข้อดีข้อที่สองเงินลงทุนของท่านทุกบาททุกสตางค์ไม่มีความเสี่ยงเลยเหตุผลเพราะข้อดีข้อที่สามท่านได้สินค้าที่สุดยอดเอาไปใช้แล้วครับและเมื่อสินค้าใช้ดีท่านบอกต่อเถอะท่านจะได้บุญด้วยและข้อที่สี่เนี่ยท่านได้เงินพร้อมกันเลยเพราะอะไรเพราะเราคือพรีเซนเตอร์เราไม่ต้องไปเดินเร่ขายของครับ เราเป็นนักโฆษณาประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่กินดีใช้ดีบอกต่อเข้าไปและข้อที่ห้า เดินทางทั่วโลกได้แล้วครับเพราะสุขภาพเราก็ดีเงินเราก็ได้จากการทำงานในระบบเจอใครที่ไหนแนะนำให้เขารู้จัก Amata จากปากของเรานี่คืองานของเราครับและดูแลเขาช่วยเหลือกันให้มีความสุขเราก็มีความสุขทั้งหมดนี่แหละครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดตรงนี้ท่านเลือกได้แล้วล่ะว่าจะเลือกอะไรวันนี้ถ้าเกิดท่านแข็งแรงท่านเอาไหมเอาแต่ถ้าเกิดแข็งแรงแต่ไม่มีตังค์เอาป่ะ ผมก็ไม่เอารวยชอบไหมครับชอบ แต่ถ้ารวยแล้วนอนป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเอาไหม ผมก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นแข็งแรงและยากจนเราก็ไม่เอาร่ำรวยและป่วยไข้เราก็ไม่เอาวันนี้ท่านมา Amata ท่านเอาอะไรครับ แน่นอนทั้งแข็งแรงและร่ำรวยและท่านมั่นใจไหมความแข็งแรงและร่ำรวยมาที่ Amata คิดว่า Amata ให้ได้ไหม ไม่ไม่ได้ครับขอโทษด้วยครับ เหตุผลที่ไม่ได้ก็เพราะมันน้อยเกินไปสำหรับคนดีๆอย่างพวกเราครับมา Amata เนี่ยได้บุญด้วยสุขภาพมันได้เห็นเห็นเรื่องเงินน่ะได้แน่ๆเพราะอะไรสามอย่างมีคนได้เราเห็นเป็นแสนคนแล้วเพราะฉะนั้นบุญก็ได้สุขภาพก็มาเงินตราก็มากมีถ้าทุกท่านคิดว่าดีนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่บ้านปรบมือดังๆต้อนรับสิ่งดีด้วยครับ และสิ่งดีๆทั้งหมดตรงนี้มันเริ่มต้นง่ายๆจากการที่เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันผมจะอธิบายแผนการตลาดรวดเดียวจบ ผมไม่ได้พูดเร็วเกินไปนะแต่ถ้าเกิดท่านหลุดปั๊บท่านก็ฟังไม่ทันเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นลองตั้งใจฟังดู สมัครนะครับครั้งเดียวและสองร้อยห้าสิบบาทครั้งเดียวตลอดชีวิตและเราจะมีบัตรสมาชิกสวยๆท่านหนึ่งใบเป็นบัตรของ Amata นี่แหละนะครับนี่คือบัตรสมาชิกของเราอ่ะแสดงตนว่าเราคือสมาชิกคนหนึ่งและมีประโยชน์อีกตั้งเยอะและเมื่อสมัครแล้วนะครับอย่าลืมนะเอกสารสำคัญมากก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมกับบัญชีธนาคารถ่ายสำเนามาให้กับเรา Amata คำนวณเงินเป็นรายวันรวบรวมจ่ายเข้าบัญชีทุกวันศุกร์และเงินเนี่ยคำนวณอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติม แต่ถ้าเป็นไปได้ท่านเปิดบัญชีทหารไทยเอาไว้เถอะมันจะมีประโยชน์กับเราเยอะเลยเพราะทหารไทยกับ Amata เขาเซ็นสัญญาร่วมธุรกิจกันด้วย ขายตรงจริงๆหลายหน่วยงานเขากลัวกันนะแต่ Amata เป็นขายตรงที่ชัดเจนทหารไทยจึงโอเคเราร่วมงานกันดีกว่าบัตรใบนี้ เป็นบัตรสมาชิกของท่านพร้อมกับเป็นบัตร เอ ที เอ็ม เดบิตวีซ่าอิเล็กตรอนของธนาคารทหารไทยเราเอาอวดเพื่อนได้เลยนะครับและใช้แทนเงินสดได้ด้วยนี่คือบัตรสมาชิกของท่านนะครับเมื่อเราสมัครไปแล้วมีอะไรบ้างนี่เราก็จะมอบบัตรสมาชิกให้กับท่านมีคู่มือดำเนินธุรกิจมีวารสารหนึ่งเล่มมีรับบัตรอบรมเข้าหลักสูตรในการทำธุรกิจสองร้อยบาทฟรีหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งคอร์สนะครับและก็มีเงินประกันชีวิตอุบัติเหตุคุ้มครองให้ท่าน หนึ่งแสน บาทในระยะเวลาหนึ่งเดือนหลายคนบอกโอ้ให้แค่เดือนเดียวเองเหรออันนี้ในเบื้องต้นครับแต่ผมกำลังจะบอกนะครับ Amata เป็นธุรกิจขายตรงเรามีการรักษายอดเป็นการประกันรายได้นะครับเดือนต่อเดือนรักษายอด และตำแหน่งของเรามันก็มีตามตำแหน่งทางธุรกิจทุกท่านดูช่องซ้ายมือตรงนี้เอาไว้ก่อนดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวอธิบายเราจะเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ปกติแล้วเนี่ยเรามีแผนการตลาดมีตำแหน่งทางธุรกิจนะครับถ้าท่านอยู่ตำแหน่งเงินหรือตำแหน่งทองก็คือ silver หรือ gold เนี่ยแล้วมันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทราบถ้าเราอยู่ตำแหน่งเงินหรือตำแหน่งทองปกติรักษายอดเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนถ้าเราอยู่ตำแหน่ง diamond เนี่ยหรือตำแหน่งเพชรนะครับต้องรักษายอดเดือนละสามร้อยคะแนนถ้าเป็นน้ำรำข้าวนะครับกล่องหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนสามร้อยคะแนนก็สองกล่องไงครับ ทุกท่านครับ ปกติแล้วตำแหน่งเงินตำแหน่งทองต้องรักษายอดเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนแต่ถ้าเกิดท่านซื้ออะไรก็ได้เพิ่มมาอีกห้าสิบคะแนนสินค้าเราก็ได้นะ เป็นสองร้อยคะแนนท่านได้เงินคุ้มครองอีก หนึ่งแสน บาทเหมือนกันครับอีกหนึ่งเดือนแต่ถ้าเกิดท่านอยู่ตำแหน่งเพชรปกติรักษายอดสามร้อยคะแนนถ้าซื้ออะไรก็ได้เพิ่มมาอีกร้อยคะแนนเป็นสี่ร้อยคะแนนท่านได้เงินคุ้มครองจากอุบัติเหตุ สองแสน บาทครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารักษายอดทุกเดือนเราก็มีเงินประกันชีวิตคุ้มครองให้ท่านทุกเดือนไงตลอดทั้งชีวิตเราก็มีผลคุ้มครองให้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นท่านเลือกได้แล้วล่ะว่าจะเอาหนึ่งแสนหรือสองแสน อ่ะใครอยากได้หนึ่งแสนยกมือ ใครอยากได้สองแสนยกมือ ทราบไหมถ้าได้สองแสนต้องเป็นอะไร เออต้องตายอย่างเดียว <laughs> อยากตายไหม ไม่มีใครอยากตายหรอกแต่หลายคนกำลังนั่งนึกเอ๊ะมันมาเองถามอย่างเงี้ยเองอยากตายเงี้ยเนี่ย <laughs> ผมเชื่อนะครับไม่มีใครอยากตายหรอกและทำไมเราต้องมีอ่ะ คือคำว่าอุบัติเหตุไงครับเราไม่รู้หรอกมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตเพราะอุบัติเหตุมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราคนที่อยู่ข้างหลังจะได้ไม่เดือดร้อนไงครับนี่คุณหมอมอบประโยชน์ให้กับเราโดยตรงเลยครับเอาละเมื่อเราสมัครไปแล้วนะครับผมขอวกมาที่อธิบายแผนการตลาดกันแล้วกัน เมื่อเราสมัครไปแล้วก็จะมีเอกสารแผ่นพับโบรชัวร์ซีดีในการดำเนินธุรกิจมรดกตกทอดและซื้ออะไรก็ได้ได้รับส่วนลดทันทีเลย สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ สินค้าทุกชนิดมีคะแนนอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นเพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายนะครับเนื่องจากว่าสินค้ามันเยอะผมขอยกตัวอย่างที่น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวกันแล้วกัน หนึ่งกล่องหกสิบแคปซูลราคาเต็มเก้าร้อยแต่เราเป็นสมาชิกแล้วไงเหลือเพียงหกร้อยบาทเห็นไหมครับประหยัดเงินไปสามร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดพูดให้มันสวยหรูหน่อยครับพอซื้อปั๊บก็ได้กำไรทันทีเลยสามร้อยเนี่ยและเรามีโอกาสได้กินฟรีและมีเงินเข้าบัญชีตลอดชีวิต เพราะ Amata แถมคะแนนทำธุรกิจหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนตอนหนึ่งกล่อง ท่านซื้ออะไรก็ได้นะมีคะแนนอยู่แล้วแต่ผมยกตัวอย่างที่น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะครับหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนและคะแนนทั้งหมดทุกท่านสามารถสะสมเอาไว้ขึ้นตำแหน่งต่างๆของท่านได้ตามความเหมาะสมของท่านเองนั่นแหละตำแหน่งของเรามีอะไรบ้างสี่ตำแหน่งหลักๆดังต่อไปนี้ เอานะครับ ท่านดูตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคู่มือเอาไว้ให้แล้วกันนะครับถ้าคุณพี่จดไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับคุณพี่อืมอ่ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับพอจดไปด้วยฟังไปด้วยดูด้วยเดี๋ยวคุณพี่งงใหญ่เลยนะเดี๋ยวจะมีเอกสารไว้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับตำแหน่งของเรามีสี่ตำแหน่งอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างการลงทุนนะครับถ้าลงทุนเยอะก็มีผลตอบแทนเยอะลงทุนน้อยก็มีผลตอบแทนน้อยนี่คือธุรกิจ ท่านเลือกได้เลยครับตำแหน่งทองแดงตำแหน่งเงินตำแหน่งทองตำแหน่งเพชรเลือกเอาจะเอาตำแหน่งอะไรก็ได้ครับวันนี้ ถ้าอยากได้ตำแหน่งสูงสุดนะครับตำแหน่งเพชรของเราเนี่ยไดมอนด์เนี่ยก็ซื้อวันนี้ทันทีเลยยี่สิบสี่กล่องลงทุนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทมีโอกาสได้เงินสูงสุดในระบบคำนวณให้เองครับวันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ